มาดูกรณีของ RS นะครับต่อเนื่องจากเมื่อวานที่เราก็ได้มีการสนทนากับเฮียฮอนะครับคุณสุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์
อือหือ
ประเด็นที่ทาง RS เนี่ยจะไปควบรวมกับ GIFT Infinite นะครับหรือว่าหุ้น GIFT ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย GIFT ก็ถือว่าเป็นการลงทุนส่วนตัวของเฮียฮอเอง
อ่าใช่
นะครับแต่ก็ล่าสุดเนี่ยทาง RS ก็จะเข้าไปเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ GIFT ด้วยการซื้อหุ้นเพิ่มทุนแบบเฉพาะเจาะจง
อือหือ
นะ อ่ะโอเค ทีนี้ ในส่วนของ มูลค่าเพิ่มที่จะเกิดขึ้น อันดับแรกเลยเนี่ยในแง่ของรายได้
ครับ
หลังจากการควบรวมแล้วซึ่ง RS จะเข้าไปถือหุ้นในสัดส่วน สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ก็ตั้งเป้าปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีรายได้เติบโตมาอยู่ที่ระดับ เจ็ดพัน ล้านบาทนะครับ จากปี หกหก อยู่ที่ สามพันแปดร้อย ปีนี้เนี่ย
อือหือ
ดูแล้วน่าจะทรงๆ
อ่า
จากปี หกหก ที่ผ่านมานะฮะที่ประมาณสัก สามพันแปดร้อย สี่พัน
ครับ
นะแต่ปีหน้าเนี่ย RS ตั้งเป้ารายได้โตถึง เจ็ดพัน ล้าน
อืม
โดยจะมีการรับรู้นะครับหรือว่าคอนโซลงบมาจากตัวของ GIFT เนี่ยเข้ามาด้วย
ครับ
ซึ่ง GIFT เองเนี่ย ในส่วนของการออกหุ้นเพิ่มทุน แบบเฉพาะเจาะจงให้กับ RS นะฮะแต่ก็จะได้มาซึ่งบริษัทย่อยของ RS ก่อนหน้านี้นั่นคือ RS Livewell
อ่าใช่นะครับ
ซึ่ง RS Livewell เนี่ยปัจจุบันทำรายได้ให้กับกลุ่ม RS อยู่ประมาณปีละ หนึ่งพัน กว่าถึง สองพัน ล้านบาท
ครับ
นะฮะ ตัวนั้นจะเข้าไปอยู่ภายใต้ GIFT
อ่า
หลังจากธุรกรรมแล้วเสร็จ
ครับ
ก็จะทำให้รายได้ของ GIFT เองเนี่ยสามารถเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดด้วยเช่นกัน
อืมนะครับอันนี้ก็ในส่วนที่โครงสร้างถ้าได้เห็นในบนจอก็คือเนี่ยนะฮะว่าสุดท้ายแล้วนะ RS จะถืออยู่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จุดที่น่าสนใจก็คือว่าพอหลังจากปีหน้านะครับ เจ็ดพัน กว่าล้านบาทเนี่ยมีหมุดหมายนะครับว่าในปี สองพันเจ็ดสิบ เนี่ย RS ก็คาดว่าทั้งกลุ่มของ RS นะฮะที่รวมของ GIFT เข้ามาเนี่ยจะมีรายได้แตะระดับ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับอันนี้เป็นเป้าหมายในแง่ข้างหน้านะครับโดยจะ มีการแบ่งสัดส่วนนะครับรายได้ที่มาจาก Consumer Lifestyle นะครับประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็กลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับบันเทิงเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นสัดส่วนรายได้ในอนาคตที่จะเข้ามาสำหรับตัวของ RS นั่นเองนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญคือพอหลังจากมีการควบรวมตรงนี้แล้วนะครับแน่นอนแล้วจะมีการเปลี่ยนชื่อ GIFT เนี่ยมาเป็น RS X Y Z นะฮะซึ่งก็ชัดเจนนะครับว่าจะเป็นกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ consumer lifestyle นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ RS เนี่ยก็จะมีลูกอีกสองบริษัทนั่นก็คือตัวเลขของตัวแรกก็คือ RS Music อันนี้ก็มีเป้าหมายเหมือนกันว่าจะเข้า ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับหรือว่าการ spin off นั่นเองนะครับแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือตัวของ ที่เกี่ยวของตัวของ อาหารสัตว์เลี้ยงผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะก็คือกรณีของ RS Pet Mall อันนี้ก็เป็นอีกฐานธุรกิจหนึ่งของ RS นะครับที่มีเป้าหมายที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์เหมือนกันในช่วงหลังจากปี สองร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองนะครับ
แล้วก็ย้ำอีกสักครั้งว่าหลังควบรวมกิจการแล้วเนี่ยนะฮะตัว GIFT ก็จะเปลี่ยนชื่อบริษัทมาเป็น
ครับ
RS เอ็กซ์ วาย แซด
อืม
ซึ่งก็เป็นเรือธงนะฮะสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจเข้าไปสู่ Consumer Lifestyle ที่มุ่งเน้นไปยังกลุ่ม Gen X Y และ Z
ครับ
ก็แน่นอนนะฮะมันจะทำให้ Ecosystem ของกลุ่ม RS นั้นมีความครบถ้วน สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
ครับ
อ่ะอันนี้ก็มา recap
อืม
นะจากที่สัมภาษณ์เฮียฮ้อไปเมื่อวาน
ครับ
ก็ดูแล้วน่าจะเป็นพัฒนาการสำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงต่อจากนี้
อืม
ในเชิงของราคาหุ้นเนี่ยถ้าดูภาพกว้างๆก็ต้องบอกว่า RS ปรับตัวลงมาค่อนข้างจะเยอะ
อืม
นะฮะแล้วก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบด้านล่างมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะถ้าผลประกอบการไตรมาสสามที่กำลังจะออกมาเนี่ยถ้าออกมาดีก็น่าจะเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นนะของการฟื้นตัวของราคาหุ้นได้ไม่ยาก
ครับ ฮะ ครับ
ขณะเดียวกัน GIFT เนี่ยก็แรงเป็นพักๆนะล่าสุดเนี่ยปิดที่สามบาทสี่สิบแปดสตางค์ก็เป็นลักษณะ
อืม
คล้ายคลึงกันคือแกว่งในกรอบด้านล่างมาค่อนข้างจะนาน นะฮะด้วยประเด็นนี้เองก็คงจะต้องรอนะฮะให้มันเริ่มสร้างมูลค่าเพิ่มต่อปัจจัยพื้นฐานก็น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราคาหุ้นมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้เช่นกันนะครับ